สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่หน้ามันใครที่รูขุมขนกว้างนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะในส่วนของดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะในส่วนของดินสอพองเขาจะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี้เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศนะคะหรือใครไม่มีน้ำมะเขือเทศก็ใส่น้ำมะนาวได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะให้เรานำมะเขือเทศไปขูดหรือไปปั่นหรือไปบดยังไงก็ได้นะคะใครไม่มีมะเขือเทศสดก็ใช้มะเขือเทศแบบกล่องได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะทุกคนน้ำมะเขือเทศที่เราปั่นออกมาแล้วนะคะใส่ไปเลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะวันนี้จะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะใครจะใช้รสไหนได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นได้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราทำออกมาแล้วนะครีมเขาจะเนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน ดินสอพองเขาก็จะเย็นผิวนะคะแล้วก็โยเกิร์ตอีกนะคะ ช่วยให้ รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือปล่อยให้เขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดจะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ